เด่น
เอานอนนอนนอน นอนนอน
เฮ็ดหยัง
นอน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  ยังอยู่ห้อง
นอนเวลานี้น่ะ
มันบ่ได้นอนมันนั่งเล่น
นอนพลบค่ำน่ะ มันสิเป็นบ้า
เขาก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกัน เขาสิเป็นบ้าอิหยัง เขาช่วงเวลา อั่น ผสมไข่
ผสมไข่เวลา
ฟักไข่
ฝนตกนี่บ่
เอาไข่ใส่ไข่บ่
แม่น
เวลาฝนตก
เอาครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งที่โดมนะครับเวทีเสียง ทีมงานช่างทำ <coughs> เวทีอยู่ ป้าอำนาจเพิ่นขึ้นไปเมื่อกี้นี่สวนขึ้นไปลงมาไปบ่ พาเบิ่งบรรยากาศครับ รถตู้ ห้าหกแปดแปด หกห้าแปดแปด โอ้สลับ แปดแปดหกห้า น่าจะทีมงานช่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีคนอยู่ไหมเอ่ย เจ้าจานอำนวย ไปข้างนอก แปดห้าแปดแปด อ๋อรถพ่อแหลมพ่อแหลมอยู่อยู่ตัวนี้ นี่ครับ ดูอาณาจักร อาณาจักรสาวน้อย ทุ่มหนึ่งนะครับเริ่มสอบ ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับได้อะไรกิน มา ที่ลงไปทางครัวไปกิกอยู่ทางครัวผมนั่นบ่ พ่อได้ยังกิน สวัสดีครับ โอ้อุปกรณ์จวดตัวนี้ ว่ามันเฮ็ดแนวกินแลง ปลาที่ไปหาว่างั้นบ่ ฝน ฝนตกไหมมันได้อยู่ได้ปลาไหม ไป พยายาม แม่ครัวกัน อืมเจ้านี่ พี่กิ๊กพี่กิ๊ก โอ้โหทีมช่าง เวทีกับกำลังจะกลับแล้วครับ เป็นเลิกงานแล้วทีมช่างกลับไปแล้ว โอ้ส่วนหนึ่งท่าสีแล้วครับ ปรับปรุงซ่อมแซม ทาสี โอ้สีบอลสวยงาม โค้งสันเทิงท่าเรียบร้อยแล้วครับ นี่เวทีสาวน้อย ทาสีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่ง บรรยากาศรอบๆว่ารถแห่สองคันสิบสองล้อ เห็นว่าโจเพิ่น โพสต์ลงนะครับเตรียมพบกับมิติใหม่ รถแห่สิบสองล้อเพิ่นครับ เห็นเพิ่นลง ภาพลงนี่อยู่อันนี้สองคันนี้ สิบล้อ ถ้าเบิ่งครับถ้าเบิ่ง โฉมหน้าตาของ สิบสองล้อ รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพง รถ จะออกมาในรูปแบบไหนนะครับมารอชมกัน ทีมงานน้องๆแดนเซอร์ก็ย่างไปเบิ่งเมื่อกี้แหละทั้ง ห้อง ตัดเย็บนะครับ พอดีบ่ได้ถ่ายเบิ่งห้องตัดเย็บให้เบิ่งนะครับเพราะว่า ยังเปิดเผยไม่ได้นะครับเลยบ่ได้เก็บบรรยากาศให้เบิ่ง น้องๆกำลังทีมงานตัดเย็บกำลังเร่งนะครับ เร่งทำ รอเบิ่งนะครับฤดูกาลนี้ นะครับรูปแบบจะออกมายังไง กับก่อนลำของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ผาแดงนางไอครับ <coughs> ลำเรื่องผาแดงนางไอส่วน สาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ก็ ท้าวกำกาดำ พระเอกนางเอกเข้าไปเห็นกันแล้วนะครับเนาะ ท้าวกำกาดำพระเอกวัดกับ น้อง น้ำหวานนะครับ ศิลำเรื่องท้าวกำกาดำ น้ำหวานสุปริยา เมื่อกี้ก็ว่าแม่น้องอยู่นี่ครับ แอดมินเบนโทรหาว่าว่าน้องก็ถามมาหาพ่อกรรชัยอยู่ พอดีแอดมินเบนโทรหาเลยว่าน้องเพิ่นไปธุระไปซื้อของเตรียมงานมื้ออื่นเพิ่นไปขอนแก่นครับ ผู้ใดนะอากาศดีครับครึ้มๆแดดลมลมตกแล้ว ห้องซ้อมก็เรียบร้อยนะครับ สวยงามปอมแปมพอการใช้โทษตามออกมาบ่น่าจะออกมาอาจจะสักครู่อีกจักหน่อยอืมนะครับกับบรรยากาศยามแลงครับพาเบิ่งรอบๆอาณาจักรสาวน้อยรอบๆโดมนะครับ อันนี้ก็น่าจะศิลปินบ่นะครับเพิ่นเข้ามาเตรียมซ้อมแลงๆนะครับอาณาจักรสาวน้อยนะครับเอาคลิปนี้พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศโดยรอบอาณาจักรสาวน้อยเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับตอนแลงๆเอาแม่ค้าแม่ขายก็เข้ามาแล้วคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ เอ วัน Official นะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ